เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพบกันในช่วง sounddd
รีวิวค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่ามาอัปเดตข่าวสารกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับไมค์ระดับตำนาน
ค่ะ
ของนะฮะ SHURE ซึ่งวันนี้จะมีความพิเศษความพรีเมียมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะฮะ พร้อมกับการทดลองทดสอบนะวันนี้ต้องบอกว่าว้าวมากๆกับ product ตัวนี้นะครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ SHURE ค่ะ เอส เอ็ม ห้าแปด ค่ะ
อ้าว เอส เอ็ม ห้าแปด เนี่ยพี่ก็คุ้นเคยนะแบบนี้นะครับ พิเศษยังไงฮะ
อันนี้ตัวเก่านะคะ
อ๋อ อันนี้รุ่นเก่า
ตัวเก่า จะเป็นสีดำค่ะ
อ่ะ ครับ แล้วรุ่นใหม่ยังไงฮะ
ส่วนตัวใหม่อันนี้นะคะ
อืม
จะเป็นสีขาว
อ๋อ black and white นะครับเห็นถึงความแตกต่างเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ให้เห็นชัดๆกันเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ว่ามาเลยว่ามีความพิเศษอะไรบ้างครับ
SHURE นะคะ เขาผลิต ไมค์ เอส เอ็ม ห้าแปด นะคะ เป็นรุ่น Limited Edition ค่ะ
ครับ อืม
ก็คือจะเป็นสีขาวนะคะที่ด้ามไมค์ค่ะ
ครับ
ที่ตะแกรงก็เป็นสีขาวนะคะ
อืม
ต่างจากของเดิมที่เป็นสีดำนะคะพี่เทพ
ใช่ใช่เนี่ย
และที่ด้ามไมค์นะคะ เขาก็จะสกรีนว่า Loud and Proud นะคะ เป็นแบบหลายๆสีแบบนี้นะคะ
อืม
สวยมากๆเลยค่ะ
เหมือนสีรุ้งเลย
ใช่ แล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ
ครับ
อยากได้เลย
ทีนี้วันนี้เนี่ยเราไม่ได้อ่าแค่มาอัปเดตตรงนี้
ค่ะ
เราจะมีการทดลองทดสอบนะท่านผู้ชมนะ ทดลองทดสอบหลายท่าน ผมคิดว่าคงจะมีคำถามเหมือนเราเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
มีคำถามว่า เอ๊ะ อัปเกรดมาขนาดนี้ สวยพรีเมียมขนาดนี้ เสียง
เป็นยังไง
กับตัวสีดำกับตัวนี้เป็นยังไง แตกต่างกันหรือไม่ อัปเกรดอะไร
อืม
เพิ่มเติมหรือไม่นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราเชิญนักร้องนะฮะ เนี่ยจากเกาหลีอ่ะนะมาร้องให้ฟังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลองอ่า test กันนะครับ แล้วก็ปรับทุกอย่างเหมือนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ปรับ อี คิว Low Cut นะฮะ เพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปเหมือนเหมือนกันเลยนะครับแล้วลองมาดูว่าทั้งสองรุ่นเหมือนหรือแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่อย่าลืมสวมหูฟังนะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับชมรับฟังครับผม อ่ะ เดี๋ยวโชว์กันสักหน่อยนะ เห็นชัดๆเลยนะครับ อ่ะ ถึงความพรีเมียมนะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มีอะไรพิเศษอีกครับผม
ค่ะ บางคนก็สอบถามเรื่องราคามาค่ะพี่เทพ
อืม
ว่าราคาแตกต่างจากตัวเดิมมากไหม ราคาเท่าไหร่ค่ะ
ครับ อืม
ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่เทพ
อ๋อ ก็แตกต่างจากรุ่นเก่าอยู่ รุ่นเดิมรุ่นมาตรฐาน
ใช่ประมาณ หนึ่งพันสองพัน ใช่ค่ะ
ครับผม ด้วยวัสดุหรือความพรีเมียม ความสวยงามที่นะฮะ จัดมาเต็มมากๆ
ค่ะ ไม้นะคะ ก็จะเหมาะกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นทั้งพูดทั้งร้องนะคะพี่เทพ
ก็เหมือนเดิม
หรือว่าจะเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาทำมาน่ารักมาก
ว้าว
คือผู้รับต้องดีใจมากๆนะคะ ถ้าได้ตัวนี้ไป
มีความสุขมากๆว้าว
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากได้เหมือนกัน
อยากได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ <laughs>
<laughs> สวยจริงๆนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ สวยมากค่ะของจริง
พรีเมียมมากๆ ต้องบอกว่าเป็นรุ่น Limited Edition นะครับ มีจำนวน
จำกัดด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าต้องรีบตามกันแล้วนะครับหรือนะฮะมาทดลองทดสอบก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ช็อปหน้าร้านของเราก็ยินดีนะครับ มีประจำการเรียบร้อยนะครับ มาติดต่อน้องๆทีมงานฝ่ายขายได้เลยท่านผู้ชม หรือเบื้องต้นสามารถที่จะเพิ่มเติมที่ไหนจ๊ะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd.shop ของเรานะคะพี่เทพ
รับชมแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาเราอัพคลิปใหม่ๆทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
อ่ะและสุดท้ายนี้ยังไงฮะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ ซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่
sounddd.shop
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ